สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามีพระแก้วมรกตนะครับ เป็นรุ่นเศรษฐีแก้วสารพัดนึกนะครับ รุ่นนี้ก็ได้เมตตานะครับงานเขียนยันต์อักขระนะครับจากหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังนะครับ แล้วพุทธาภิเษกนะฮะที่สวนสงฆ์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ และก็นะครับอีกหลายเกจิอาจารย์ที่ร่วมพุทธาภิเษกนะครับนะอย่างเช่นพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันหลวงปู่เวิร์นนะครับ และอีกเกจินะครับนะเกือบ10องค์ครับพี่ชายกับพุทธาภิเษกรุ่นนี้ วันนี้ได้มาเพียงแค่ 10 รายการเท่านั้นพี่นะ และก็รายการเพ้นท์นะครับของพระหนุมาน10ทิศนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆอีก 2 รายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสำหรับวันนี้จับมาแบ่งปันให้พี่ในราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาให้พี่ได้รับชมกันหลังเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้มีมาแค่10รายการเท่านั้นพี่นะ มีมาน้อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับนะ เริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่1กันเลยฮะ เนี่ยนะครับพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุดนะครับ รายการแรกครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ จินดามณีนะฮะจีวรสายสิญจน์นะครับ อกทองตะกรุดเงินแท้3ดอกครับพี่นะครับนี่ รายการที่1นะครับ วันนี้จับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เลข code number นะครับหมายเลข19ตอกพิเศษครับองค์นี้สวยมากครับนี่ฮะ รายการนี้นะแบ่งปันให้พี่นะครับนะ ฟังราคาไม่ผิดนะ วันนี้ผมจับมาแบ่งปันให้พี่นะครับ วันนี้นะถือรายการนี้ถือว่าจัดเต็มนะ สวยมาก ขอที่220 บาทพอพี่220 บาทพอพี่รายการนี้นะครับ รวมส่งให้นะครับ รายการที่1นะครับ นะครับ สวยๆเลยนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นี่ฮะ รายการที่2ครับโอ้โหนี่ก็สวยนะ รายการนี้ก็สวยนะครับนะเลข code number หมายเลข25ครับ นี่ฮะเนื้อขาวพุทธคุณโรยแบงค์นะฮะโรยผง นับผงนับแบงค์นะครับ รายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เลข code number หมายเลข25แบ่งปันให้พี่ที่160 บาทนะครับ160 บาทพอพี่ชายนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่3นี่ฮะรายการที่3นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยผงตะไบทองนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองแดง1ดอก เลข code number หมายเลข37ครับเลข code number หมายเลข37นะครับนี่ฮะ สวยๆนี่แม่ตาเขียนยันจากหลวงปู่มหาศิลานะครับ รายการนี้ก็เอาไปพี่ชาย160 บาทจับคู่300นะพี่นะ160 บาทองค์ไหน160 บาทจับคู่300 บาทได้เลยพร้อมจัดส่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4มาลุยกันต่อกับเนื้อเทาผงธูปมวลสารคุกว่านเหลืองแสงนะครับฝังบุตรณจีวรสายสิญจน์เลข code number หมายเลข38ครับเลข code number หมายเลข38ครับนี่ฮะรายการที่4นะเอาไปพี่ชาย160 บาทนะครับรายการที่4 ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่5นี่ฮะ รายการที่5ที่สวยครับกับรายการนี้เนื้อเทาผงทูบโรยแบงค์เสกนะครับนะฮะอกฝังข้าวสารหินนะครับเลขโค้ดเบอร์24ครับ นี่นะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับ160 บาทนะครับรายการที่5ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับรายการที่6เนื้อจินดามณีมวลสารตะกรุดทองทิพย์2ดอกฝังทองไหลเลขโค้ดเบอร์หมายเลข26รวมกันได้8ครับนี่ฮะรายการนี้ผมขอที่200 บาทพอพี่200 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่6นี่ฮะสวยงามนะครับนี่นะ สวยๆนะครับ ต่อมาครับที่7รายการที่7เรามาดูกันต่อครับรายการที่7เปิดขึ้นมากับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะฮะมวลสารโรยว่านสาวหลงนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข38ครับรายการนี้160 บาทจับคู่300 บาทได้เลยพี่160 บาทจับคู่300ได้เลยนะพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่8องค์นี้สวยๆเลยนะครับรายการที่8รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข15รายการนี้สายลุ้งเสือนะครับหิมะตะกรุดทองแดง3ดอกหน้ากากทองจักรพรรดิครับ นี่ครับหน้ากากปัดทองจักรพรรดินะครับนี่ ครับโอ้โหหลังสวยๆนะรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายนะ220 บาทจับคู่กัน400 บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9ครับกับรายการนี้เนื้อดินหลังต่อโรยแบงค์เสกอกทองครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข33นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข33รายการนี้เอาไปพี่ชาย160 บาทพอครับ160 บาทพอครับพี่ชายรายการที่9นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10ครับรายการที่10รายการนี้เนื้อดำปลายลานตะกรุดทอง3ดอกจีวรสายสิญจน์นะครับเกศาหลังพระฝังพระสมเด็จหลังนะฮะหลังรุ่นฝังพระสมเด็จนะครับนี่ฮะ นี่โอ้โหสวยๆนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์25เอาไป220 บาทพอพี่จับคู่400 บาทได้นะพี่นะรายการที่10นะ ต่อมาครับรายการที่11กับ12นะครับได้รายการเพ้นมานะครับ11กับ12ได้รายการเพ้นมาครับรายการที่11จะเป็นเลขโค้ดเบอร์หมายเลข21นะครับนี่ฮะนี่นะแล้วก็รายการที่22รายการที่12นะครับก็จะเป็นเลขโค้ดเบอร์33นะฮะ นะชุดนี้นะฮะผมไปจับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ นี่ฮะ ชุดนี้ผมจะแบ่งปันให้พี่นะครับนะ ใครไวใครได้เพียงองค์ละ 400 บาทเท่านั้น 400 บาทเท่านั้นครับนะ องค์ละ 400 บาทนะครับ ใครจะยกคู่นะ แจ้งได้ ยกคู่ขอชุดนี้แค่ 700 พอพี่ ยกคู่ขอชุดนี้แค่ 700 บาทพอครับพี่นะครับ นี่เอาไปเลยนะ นี่ฮะ จัดให้พี่ชายรายการที่ 10 11 12 นะครับ ตอนนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับนะ 12 รายการ ชอบถูกใจรายการไหนเช้าวันนี้นะฮะ อุดหนุนเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้กราบขอบคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ